5 อุปสรรคลับที่ขัดขวางความสำเร็จของคุณ โยม วันนี้อาตมาจะมาพูดเรื่องใกล้ตัวมาก แต่หลายคนอาจไม่ทันรู้ตัว นั่นคือเรื่องนิวรณ์5นิวรณ์เป็นเครื่องกั้น เครื่องขัดขวางจิตใจเราไม่ให้สงบ ไม่ให้มีสมาธิ แล้วโยมรู้ไหม นิวรณ์5อย่างนี้ มันไม่เพียงแต่ขวางสมาธิเท่านั้น มันยังขัดขวางความสำเร็จของเราในชีวิตประจำวันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การแก้ปัญหาต่างๆ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตทั่วไป อาตมาจะมาอธิบายให้โยมฟังทีละข้อนะ ว่ามันคืออะไร แล้วมันมาขัดขวางเรายังไง และเราจะจัดการกับมันในชีวิตประจำวันได้ยังไง 1. กามฉันทะ คือความอยากได้อยากมี ข้อแรกกามฉันทะ นี่คือความอยากในสิ่งที่เราพอใจ เช่น โยมเดินห้างอยู่ แล้วเห็นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ออกมา ทั้งๆที่เครื่องเก่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ แต่ว่าใจมันอยากได้ขึ้นมา มัวแต่คิดว่าอยากได้ แต่พอคิดมาก ใจก็เริ่มฟุ้งซ่าน วางแผนว่าจะซื้อยังไงดี พอใจเราไปอยู่กับความอยากตรงนั้น ก็ไม่มีสมาธิทำงาน งานที่ทำอยู่ก็จะออกมาไม่ดี เกิดความผิดพลาด เห็นไหมโยม นี่คือตัวอย่างหนึ่งของกามฉันทะ แล้วเราจะจัดการกับกามฉันทะได้ยังไง วิธีที่ดีคือการรู้เท่าทันความอยาก คิดให้ไกลกว่าสิ่งที่อยากได้ เช่น คิดถึงค่าใช้จ่ายหรือหนี้สินที่จะตามมา โทรศัพท์รุ่นใหม่เครื่องนี้มันจำเป็นสำหรับเราหรือเปล่า หรือแค่อยากได้ หรือคิดถึงเป้าหมายที่สำคัญกว่า เช่น การออมเงินเพื่ออนาคต การใช้ชีวิตที่พอเพียง ถ้าโยมมีสติตรงนี้ก็จะช่วยลดความอยาก และกลับมามีสมาธิกับสิ่งที่ต้องทำในปัจจุบันได้ 2. พยาบาท คือความโกรธ ความไม่พอใจ ข้อที่ 2 พยาบาท นี้หมายถึงความโกรธ ความไม่พอใจในสิ่งต่างๆ เช่น เวลาโยมทำงานอยู่ แล้วมีคนมาพูด หรือมาทำอะไรที่ไม่เข้าหูเข้าตา โยมก็อาจจะโกรธหรือหงุดหงิด อยากจะด่ากลับ หรือบางทีเจอรถติดก็นั่งหงุดหงิดใจ แล้วความโกรธนี้มันทำร้ายสุขภาพจิตเรา ถ้าเราทำงานอยู่ก็ทำให้เราไม่มีสติ หรือขาดสมาธิอยู่กับงานที่ทำ การจัดการกับการพยาบาท วิธีง่ายๆ อาตมาอยากแนะนำคือ ลองหายใจเข้าลึกๆ นับ 1 ถึง 10 อย่างช้าๆ แล้วหายใจออก วิธีนี้ช่วยให้เรามีเวลาพักใจ ทำให้ความโกรธค่อยๆเบาลง และอีกอย่างโยม ลองคิดดูว่ามีคนมาทำให้เราโกรธ เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวของเขาเอง แล้วมาทำหรือมาพูดอะไรที่ไม่เข้าหูเข้าตาเรา เราก็ไม่ต้องไปเก็บมาคิด แค่ให้อภัยเขา หรือมองในแง่ดีบ้าง การให้อภัยมันทำให้ใจเราเบาลง ไม่ต้องแบกความโกรธไว้ 3. ถีนมิทะ คือความง่วงซึม เกียจคร้าน ถีนมิทะ ข้อนี้อาตมาเห็นโยมหลายคนเจอบ่อยมาก คือความง่วง ความเกียจคร้าน เช่น โยมตั้งใจว่าจะทำงานให้เสร็จตามกำหนด หรือนั่งสมาธิ แต่พอถึงเวลาเข้ามันกลับง่วงซะอย่างนั้น หรือบางทีตื่นเช้าไปทำงานก็ง่วงอีก ใจลอยทำให้สมาธิไม่อยู่กับงานเลย เหมือนมีหมอกในหัวตลอดเวลา วิธีแก้ง่ายๆโยม ถ้ารู้สึกง่วง ลองลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตา เดินไปมาสักพัก หรือถ้าอยู่ในที่ทำงาน ลองดื่มน้ำเย็นๆ หากาแฟดื่ม หรือเดินออกไปข้างนอก รับแสงแดด ดูต้นไม้ให้จิตใจสดชื่น การพักสายตาสักหน่อย จะช่วยให้ใจโยมกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ทำให้สมาธิกลับมาได้เร็วขึ้น 4. อุทธัจจะกุกุจจะ คือความฟุ้งซ่าน วิตกกังวล ข้อที่ 4 อุทธัจจะกุกุจจะ นี้คือความฟุ้งซ่าน วิตกกังวล หลายคนตอนทำงานมักจะเจอความฟุ้งซ่านนี้ เช่น โยมกำลังทำงานอยู่ดีๆ แล้วก็คิดถึงเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง เช่น นึกถึงงานที่ค้าง หรือเลิกงานแล้วจะไปไหนดี นึกถึงปัญหาส่วนตัว คิดไปต่างๆนานา จนทำให้งานไม่เสร็จสักที หรือเวลานั่งสมาธิ ใจมันก็ลอยไปเรื่องอื่น วิธีแก้ให้โยมดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน วิธีง่ายๆ คือ สังเกตลมหายใจเข้าออกของตัวเอง หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ อยู่กับลมหายใจ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ ลองหยิบกระดาษมาเขียนสิ่งที่กังวล เราแยกสิ่งที่ทำได้กับสิ่งที่ทำไม่ได้ออกมา จะทำให้โยมเห็นภาพชัดเจน และจัดการทีละอย่างได้ดีขึ้น 5. วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย สุดท้าย วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย เช่น โยมมีงานที่ต้องทำหลายอย่าง แต่โยมมานั่งสงสัยว่าจะเลือกทำงานไหนก่อนดี หรือสงสัยว่าทำบุญแล้วจะได้บุญจริงไหม ความลังเลแบบนี้มันทำให้โยมไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าลงมือทำให้งานต่างๆคั่งค้าง และเสียโอกาส วิธีแก้ หาความรู้เพิ่มเติม ลองปรึกษาผู้รู้ ฟังคำแนะนำจากคนที่มีประสบการณ์ แล้วพิจารณาข้อดีข้อเสียอย่างรอบคอบ เพื่อช่วยให้โยมตัดสินใจได้ง่ายขึ้น การปล่อยให้ใจจมอยู่ความสงสัย จะทำให้โยมไม่กล้าเดินหน้าสู่ความสำเร็จได้เลย เห็นไหมโยม นิวรณ์5ข้อนี้มันเป็นเหมือนอุปสรรคที่เรามองไม่เห็น มันเกิดขึ้นได้ทุกวัน แต่ถ้าเราเข้าใจ รู้เท่าทัน และรู้วิธีจัดการ เราก็จะสามารถทำงานได้ดีขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และชีวิตของโยมก็จะสงบสุขร่มเย็นมากขึ้น